อ๋อ
อ๋อจะส่งเองเนาะ
ส่งเฮงเนาะ โอ้ขายยังสองนี่กบกำไร
อ๋อ
ขอนี่เฮงแกเนาะ
อันสีขาวอะเนาะแต่เต้นเฮงอะไรเนี่ยออกมาแต่เต้นเฮงอะน่ะ
เออ สิไปใจเป็นเฮงอะเนาะ
แต่เดี๋ยวว่านี้มันดีเนาะ
จะได้อ่ะ
เมื่อก่อนเนี่ย
ปั่นไหมเต้นอ่ะอันเขาหน้าปั่นเนี่ยมันจะหมักสเต้นเขาเป็นก้น
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นอันก้งไม่เขา
สวัสดีค่ะ
อ๋อเป็นกล้องไม่นอน
วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนในช่องน้อง Mai ChiangTung นะคะวันนี้เรามา
เนี่ยเนี่ยตรง
ขึ้นนาปุ่นนี่เขาเป็นก้งไม่
ดู อัน คุณป้านะคะคุณป้าทำอะไรอะไห
ใช่แล้วค่ะ
ไม่สมมติ
มสมนเนาะอ๋อนี่ทำไหมสมนนะเนาะ
อ่ะ
อ่า
โอ้ มันใจว่าใส่เตียนกะ
สายสิญจน์
ใช่เต้
สายสิญจน์นะ
ใส่เต้นเมื่อวานให้ได้วะ
อ๋อ อ๋อ
ใส่เต้นเมื่อวาน
สายสิญจน์นะคะ
ว่าเฮ็ดเราอ่ะ
ใช่เทียนก็ทำด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ อัน สื่อมาเป็นมันจีเอามาปั่นเอาอะ
อันซื้อเปิ้นเอามาเป็นเกียนหลงมันวางไว้ในเฮือนรู้เกียนหลงมัน
อ๋อ อันสื่อเป็นอันพายงมานะแล้วก็มาปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเอามันใจเนาะ
มันใจนี่เป็นไหม
อ๋อ
เอามันเป้ไรนั่นนั่นนี่เปิ้นเอามาเป็นเศร้าจ้อยเศร้าจ้อยแหละ
สื่อมาเมื่อนี้เนาะ เนี่ย
เออ
สื่อมาเป็นแกนมันอีแหละเอามาเฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นอีกอะ
เออ
อ๋อ โอ้สุดยอดมากนะคะ
เมืองหลง
ยังมีให้เราเห็นอยู่เนาะแบบ
ใช่ค่ะ
โอ้ส่วนมากเราไม่ค่อยได้เห็นแล้วอะแบบเนี้ย เมื่อก่อนเนาะเขาจะแบบปืดตามมาน่ะเนาะ
ปืดเอา
ปืดปืดเอาละ
ปืดเอา
เปิดแล้ว
สื่
กำน่ะ
เนาะ
อเป็นพายงไม้ก็ปืดปืดเอานั่นน่ะเอาเหมือน
อัน
ไทย
เป็นกลาง
อ๋อ
หลอกกำเดียวกัน
ไว้เนอะ
อันที่มันเปิดติดตามเฮ็ดโวจัง
หมอ
เออเออ
เนี่ยเปิดเปิดแล้วเนาะ
เออใจอะ
ไทยหลอกกำเดียว
ใจอ๋ออีเดียว
เออ
เอามาปืดมา
หันเมียเนี่ย
เออ
เปิ้นปลูกเอาเยอะก้นหอยก้นลอยก่อนเนาะ
เออ เป็นปีอะเป็นจังเป็นปีอีเมตุยอะเป็นน้องอะ
เออ อันเป็นน้องปะเทาเนาะเป็นน้อง
น้องปะเทาอะ
แต่นะอันนี้
เป็น
น้องอีเมตุยกะ
ปอเท่าเขาเลยปอเท่าเขาเป็นพี่น้องกัน
สองก็เป็นน้อง
อ๋อสองก็เป็นน้องอะอ๋อจื้อปลาสังมันเนาะ
สองก็พี่น้อง ปลาเสียงดีว่ะ
ปลาแสงดีอะอ๋อปลาแสงดีนะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะเขาและเขา
อ๋อลูกพี่ลูกน้องกันน่ะเนาะ
น้องกันนะ
เอ้ยดูนะคะ นี่คือการ
เออ
ปั่น
วัน
ไหมสมมนนะคะไหมสมมนก็คือ
สายสิญจน์
สายสิญจน์นั่นเองนะคะก็คือภาษาขืนกับภาษาไทยคนละคำบรรละคำสองคำนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นี่แหละสายสิญจน์เขาเรียกว่าสายสมอนนะคะ
ไว้สมัน
เออไหมสมอนไม่ใช่สายสมอน
ที่เขามัดมือเนาะ
ใช่ที่เขาเอามัดมือผูกมัดมืออะไรประมาณเนี้ย
อันเหลืองอันแดงนี่ก็เอามาเป็นทูบเป็นทูบแน่
อันเนี้ย
อันเขาเอากะเฮ็ดตีตะเก๊กะ
อ๋อ
อ๋อ
คุณรู้
นอ ดีมากเลยอ่ะ
อาติแกนก็มีเนาะอาติให้เขาก็มาแกนกันแกนน่ะเนาะ
อันนี้อันนาขายส่งกะ ขายส่งในกะนะ
เอาเปิ้นมาเอาที่เฮิรนเปิ้นเอามาปันเฮ็ดเราว่าบ่ยาวว่าหมอกเปิ้นมาเอาขึ้นมีเนื้อเฮิรนเนาะเฮ็ด
อ๋อ อ๋อเปิดเอาอันไม้มาปั่นเฮาเฮ็ดกะ
อ๋อ
อ๋อประวัติเดียวก็อันนาเปิดมาเอาน่ะเนาะอ๋อมันหนังเฮ็ดมันแกนมันแกนหน่อยน่ะเนาะอืม
เปิ้นมาเอากะขึ้นน่ะ อันนู้เฮ็ดไว้เนื้อเฮิรนกลางสันก็มีเนื้อเฮิรนเนาะ
อ๋อ
เป็นนั้นเชงๆอ่ะ
โค ขายสังขอขายอ่ะ
คือขายกับคุณ
ขายข้าวฟืนก็ขายอ่ะอ๋อ
ขายกลางวันมากำขายน่ะ
ขายข้าวฟืนขายข้าวฟืนตั้งไปก่อย
เขาเพิ่งขาว
มันขาวแกกะอ๋อ
ที่นาวัดได้เป็นขาย
ผมก็ขาย
ใช่
เจ๊
ขายโคขายก็มีนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าแส่งขายโคเล็กๆเนาะ
เซเว่นเชียงตุง
เหมือนเซเว่นเซียงตุงอะไรก็คือยังไม่มีครบทุกอย่างนะ
เชียงตุง
ก็มีของเนี่ยของก็จะมีของที่ส่งนำเข้าจากพม่าแล้วก็นำเข้าจากไทย แล้วก็นำเข้าจากจีนนะคะ3ประเทศนะคะ ร้านเล็กๆไปเลยเราไป
ให้ตัวอันตีอันแฮดอันนั้นแก
ใช่
อันไข่เต้นนะ
มันใจอันปั่นไม่สมอนเลย
ตอนไม่สมอนนะ
นั่นมันนะมีเนื้อเฮิรนนู้นล่ะ
มันตัวเนอะ
โลกสาว
มาตัวหนึ่ง
มันตัวเนอะ
ด้วยอะไร
มัน
มาตัวเดียว
มีนั่นเนาะ
สองตัวยัง
ถ้าเขาอื่นกัน
เดี๋ยว
มาตัวเราไปดูนะคะไปดูว่า
เนี่ย
เขาทำอะไรเดี๋ยว
นั่นว่าเขาอะไร
ไม่สน
เขาก้างไว้นั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อสั่งก็นะสั่งมันกาก็นะ
ตั้งหน่วยเลยหนึ่งจิตหนึ่งจิตนั่นน่ะสองขันหาตับนั่นน่ะ
อ๋อ เนี่ยอ๋อช่างเอานะคะ ดีมากเลย ขออนุญาตนะคะ โอ้
มาสั่งดีเลย
เฮ็ดเป็นตุ่มเป็นตุ่มนะเนาะ อู้ กี่กิโล แบบนี้คือทำเป็นตุ่มแบบนี้
เขา เมื่อกี้อะไรนะสามอันแล
ใส่น้ำไว้ก่ะ
ไร
วนเขามาก
จ้อยไรจ้อยกับมู่แสะอุ้ยดูหมอ
สามันจอยหนึ่ง
สามอันนั้นมีไรจ้อยกับมู่อ่ะ
สีหน่อยจ้อยนึง
เอาสีหน่อยจ้อยหนึ่ง
อ๋อจอยหนึ่งก็คือโลหนึ่งจ้ะกะหอมใจนะโลหนึ่งโย่
จ้อยนั่นใจนะจ้อยก็โลไป
ใจ
อ๋อโลไปเนาะโลไป
แล้วเนาะ ฮอก
จ้อยหนึ่งป
โลกับฮอกคันมันเนาะโลฮอกคันน่ะ
อืม
ปอสีหน่อยได้มาเพียวที่ไหน
อ๋อโลครึ่ง
เนี่ยเนาะโลครึ่งกันเนาะ
โลครึ่งเนี่ยเนาะอ๋อสี่ลูกเนาะโลครึ่งเขาก็จะชั่งเพราะว่ามันจะได้เท่ากันเนาะ
โลกับฮอกคันเนี่ยเนาะ อันหนึ่งอันหนึ่งคือกากกันเนาะ
อ๋อ
การกันเซ็งๆนั่นแหละ
นี่เนาะเป็นปันนะ
ห้าเนาะลองปั่นแล้ว
นั่งก็สาวล่ะนั่งหมอ
ให้ซื้อเหรอ
โอ้หมอเนี่ยจื้อ
เฮ็ดตลอ สอนไหนกันนะ
ใช่มาเห็นไหน เฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหนกล้องถ่ายกล้องเฮ็ดไหนรอสู่สองกล้องอ่ะ
อ๋อ เฮ็ดจีสอนกันเลยเนาะอย่างนั้น
อ๋อ โอ้อันนี้ทางดีเนมไว้ฮันเน่
เฮ็ดไหนเฮ็ดไหน
เนาะ
ในทางดีก็พูด
ใจอ่ะอันนี้หางมันปลุ่มนี่
เป็นเฮ็ดจังไหนเป็นเฮ็ด
อ๋อ
เอาปั้นมือกันเนาะ
ไหนเอาก็ ปั้นมือก็จะปั้นซากนะปั้นมือเซ็งๆอ่ะ
นี่ก็ปันมือเสืออ๋อ อ๋อ
อ๋อ เออ3 เซนกันเลยเนาะ
3 เซน9 เซน7 เซน
3 เซน 9 เซน7 เซนเนาะเปิ่นติ้นมีปืนมันเยอะเนาะมีประวัติมันกันเนาะ3
อ๋อ
เซน7 เซน
เพราะว่าอันนี้เขาเคยเฮ็ด3 เซนอ่ะไหน
9 เซนเนาะ
9 เซน7 เซน
9 เซน 7 เซน3 เซนวันนี้3 เซนอ่ะ
คือแบบมีกิ๊กมีกิ๊กกันเนาะ
เออมันเป็นไม่ใช่คู่เนาะมันมี 9
มีกิ๊ก
เป็น
7 3
เก็บ3ก็เป็นซื้อ3เป็นเก็บ 7ก็ซื้อ7เป็นเก็บ 9 ก็ซื้อ9 นั่นน่ะ
เนาะ อ๋อเพราะว่าเขามีประวัติมันถ้าเกิด9ก็จะเป็นทำอะไรแบบประมาณนี้เนาะถ้าเกิด3ก็จะเอาไปทำอะไรถ้าเกิด 7ก็จะเอาไปทำอะไรเขามีประวัติมันอย่างนี้ด้วยนะ
อ๋อ อ๋อพูดเลยเนาะว่า
เยี่ยมมากเลยอะ
เนาะไม่จริง ตอนแรกเป็นจีอ่ะ
เนาะ เออตอนแรกหมุนหมุนเหมือนเองเหมือนเจ้าน่ะเนาะหมุนหมุนเองใส่มาเป็นมันอีน่ะเออ9
เปลี่ยนเป็นจี
เซน7 เซนนั่นน่ะเนาะ
เนี่ย
3 เซนนั่นน่ะอันนี้3 เซนนะคะก็จะหมุนหมุนพร้อมกัน
โตอันนี้เนาะ
เออ
มันหันกันนี่มาก่อนเนาะแต่เดี๋ยวนี้แค่นี้เนาะนั่นเนาะ
ป้อมเมียน่ะเนาะโอ้หายาแบบนี้แต่
ของเวลา
อันเขาวัดดีไหนเนี่ยเขาวัดนี้จอม
ยองสมอยาวนี่ยองมือลายนี่
อ๋อ จอมมันนายเพิ่นกันเนาะอ๋อคือว่าอยู่จำนี่เขาจะอันบัดนี้นั่นจ้ะเนาะ
ดีในก็มือ
มีกับมืออ่ะอ๋อ
มันสินก็มือน่ะ
มาซิงกับมือน่ะเนาะ
กับกะต้านกะตานสวัสตานซ้อมนั่นน่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อดีค่ะ เยอะมากเดี๋ยวเราไป
ก็ขิงแห้งในมือในเงี้ยจำเนาะ
จำหมดเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไป
เฮ็ดไหนน่ะเฮ็ดไหนน่ะ
อ๋อเดี๋ยวก็พันอย่างนี้เนาะ
อ๋อ
ก็เฮ็ดไหนก็กำมองเป็นหน่วยมากป้องใหญ่มากก็หน่วยหลง
พันกา อ๋อ
อ๋อ
มากน่ะ
ปั่นขึ้นปั่นขึ้นเนี่ยเนาะ
ปั่นมองเปลี่ยนมากก็ปล่อยมัน
เนี่ย
<laughs>
อะไรมันนั่นก็
ฮ่า
อ๋อ
ว่าเบียวอุดเบียวอาดเบียวเนาะ <laughs> แล้วพอเขาเฮ็ดนี่เบียวอุดเบียวอาดได้กะ
เจ๊
มนตลอมน้อยจีหมอเฮ็ดทันนี่เนาะตลอม คือแบบนั่นอะคือแบบคนติหมอถึงจะแบบเป็นมันนี่แหละบอกว่าคนหมอนี่เบียวอุดเบียวอาด
เจ๊เนาะ เออตั้งแค่นี้นะ
<laughs> ทำมาหึงเอามะ
ถึง
เงี้ยเนาะ
อันไม่ใช่เต้นในปฏิมีชาวปีอะกะ
โอ้
อ๋อ
ให้ดูแลเนาะพี่แก้วเนาะ
เฮ็ดติมาอะไรเนี่ยเนาะ
ปีแก้วสุนในเฮ็ดเต็มมือเลยอะ
เหมือนหนังเฮ็ดสืบๆต่อกันมากอะ
อันนี้ได้เฮ็ด
อืม
บ่หึงอันเฮ็ดไม่ห้อมเนี่ยไม่สูงเนี่ย
อ๋อ อ๋อเออ ดีมากเลยนะคะทุกคน
แต่ก็มันกับปั่นขึ้นปั่นขึ้นเนี่ยเนาะ
นั่นในหน่วยเนี่ย
ใจอะ นานไรหนอใจเวลากี่นาทีไม่รู้เดี๋ยวเราไปดู
ค่ายปลาย
โอ้ครึ่งชั่วโมง
หน่วยเนี่ย
เออคือชั่วโมง
โอ้
อันป้ออันใน
หนังให้ก่อเฮ็ดที่ละหนอ
คนขายแกนให้กันเนาะ
สี่เหงหาเนี่ยสี่เหงอะผมหัวเจ้าขายเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อสี่ห้า
อ๋ออันเขาอันเป็นมาเอาเอาเนาะ
โอ้ประมาณ 100 ประมาณนี้
อันนี้เปิ้นเอาไม้ไม้เลยเขาเฮ็ดจ้อยสองเหงหาวันเนี่ย
ประมาณใจเอา อ๋อคิดเป็นจ้อยนะกะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ อ๋อ
อ๋อเหมือนหนังหับจ้างมาทางดีเปิดเอาไม้มาปันเท่านั้นน่ะ
อ๋อ
เอาเขา
อาจารย์แค่นั้นเนาะ
ใช่ป้าเขาจะมีผู้ที่ขายนะก็เอาได้เอาไหมเนี่ยมาให้ป้าทำนะคะให้ป้าทำแล้วก็ป้าก็จะทำรับทำนะรับทำพอทำเสร็จก็เขาจะรับไปขายเขาก็จะให้
ก็เย้าก็บอกเปิ้นมาเอาก็เย้า
เขาจะให้จอยหนึ่งก็
สองเหงหาว่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อจอยหนึ่งจอยหนึ่ง2 เหง 5นะคะประมาณโลครึ่งเนาะจอยหนึ่งเนาะ โลครึ่งนะคะก็ประมาณ2,000 จาร์ด2,500 จาร์ดนะคะที่ป้าเขาป้ารับทำนะคะ
แล้วค่ะ
เนาะ
มาให้คุณให้คุณ
ไปเลยค่ะตอนนี้น้องใหม่ก็จะไปดู
ถ้าผัดแกนถ้ามีวางแล้วเนาะนะ
อะไรนะ
ฮะ
ผัดแกนแกนเอาวางอะไรกัน
ไหนอะ
อ๋อ
ไหน
วางไว้ในข้างหลังเลย
อ๋อ
<laughs> บังอะไร
ก็คืออะไรต้องให้ย้อน
เดี๋ยวเราน้องใหม่จะพาทุกคนไปชมอะไรนะ ไหม เส้นอันนี้นะคะ อ๋ออันนี้ที่เขามาส่งใช่ไหม
ใช่
นี่นะคะที่เขานำมาส่งนะเป็นแบบนี้เลยอะ เป็นเส้น
อีกอย่าง
สายสิญจน์ใหญ่ๆเลย
สองตุ่มลงลงไว้
เขามาส่งทำนะ
เฮ้ย อันที่นี้ อันนี้ก็นั่นแค่ใจเต้น
ก็ค่ะ เนี่ยอ๋อจะเป็นเล็กๆแบบนี้เหรอ
นี่แค่ใจเต้น
โอ้ตอนนี้จำเป็นถนนทางกันนี่เนาะ
นี่แค่ใจเต้นอ่ะใจเออไม่ทันนู้น
โอ้มีสองฝากแล้วเนาะ
ตีเฮือนนี่นะแค่เต้น
อ๋อแค่ทีเนี้ย
ปีแก้ว อันเป็นเปี้ยม
อ๋ออันนี้เป็นญาติของน้องหอมหนุ่มนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่เป็นซังเหรอ
เป็นเปี้ยม
เปียมอ๋อเปียมเป็นซังอ่ะใส่ซัง
เปียมเปิดใส่มือนะใส่ทำยังไง
ฮะแค่หน้าอยู่อ่ะ
แค่ยังทำมีนาเต็มแค่
อ๋อไม่แค่กะอ๋อ
เต็ม
บ้านนี้แบบข้างหน้าก็ได้ข้างนี้ก็ได้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ดูตรงนี้มันมีสองชั้นเลยนะ ไว้ดูอันนี้เขาทำสำหรับไส้เทียนนะคะ
ใส่เปียมใช่แล้ว
เยี่ยมมากเลยเขาจะหมุนหมุนเนาะ
หมุนใส่เต้นน่ะ
ใส่เตียนเนาะ
อ๋อ
ปั่นเนาะก้องปั่นเนาะ
ปั่นได้อยู่นะ
ปั่นอะไรอยู่วะ
โอ้ยมาออกมาเนี่ยโอ้
โอ้ย
มันออกมาป้อมเสือนไหน
ไปใส่เตียนกัน
อ๋อ
เสือไหมตั้งในกลางมัน
ไปใส่ไม้กัน
เออน่ะ
กัน
โอ้
อีกแล้ว
โอ้ไม่แบบนี้ไม่เคยเห็นแล้วเนาะเหมือนเขาปั่นไพ่อ่ะ
เลย
นี่มันเฮ็ดถอกเลี้ยวอ่ะเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
กันเลี้ยวอ่ะเนี่ย
แค่ถอกเดียวเนี่ย
โอ้ แค่ติดกันแล้ว
เออ
เนี่ย
กันแล้วนะเนาะโอ้ยสวยมากเลยอ่ะสีทองด้วย
ลุงเป็นคนทำเนี่ย
อ๋อลุงเป็นคนทำเหรอเยี่ยมมากเลยเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูอะไรนะเขาทำ
นี่น่ะ
อ๋อนี่นะ
มันน่ะเนี่ย
อ๋อ
ก็บ่เฮ็ดอันเฮ็ดอันนั้นยาวก็ขึ้นเฮ็ดอันนี้ซะ
ทำมันน่ะเนาะ อันนี้เป็นการมันกะ
อันนั้นเป็นกันนี่เป็นนั่น
อ๋อ
อ๋อ
เสมาของนั่นน่ะ
เนี่ยเนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ โอ้เดียวนะเนาะ เดียวเดียว
เขาจอมต้องตีเลี้ยวนุ่มกะหันกะ
เวลา
ตีมีตีเลี้ยวเนอะจอมต้องเนี่ย
มันหันไง เนี่ย
ห้า
สมต้องมีตีแล้วเป็นนั่นเธอในห้องอ่ะ
ตีเดียวอ๋อจอมต้องอ๋อมันใส่กันเป็นจอมมนกัน
สมต้องกันดีฮันน่ะ
ใจเออจอมต้องกันนะเขาตีเดียวนะเนาะ
อันเป็นว่าตี
โอ้ยอันนี้นี่เป็นไม้อะเนาะถ้าหยบหยดหยด
อันไหนเออเป็นไม้อ่ะ
เป็นไม้อะอ๋อโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูเขาทำอะไรกันต่อนะเดี๋ยวไปดูเลย
เป็นไม้ อันนี้ก็เป็นไม้ให้สั่งนะ อันนี้นะ อันนี้ก็เป็นไม้
มีไม้เสียงเนาะ
สั่งให้
อ๋อถ้าขายอะไรติดปึ๊ดปึ๊ดไทยกันเนาะ
เออเนาะ
<laughs> ไปเลยเราไปดูที่
ไป
พี่เขาทำ
แก้ว
พี่แก้วใช่ไหมพี่แก้วลูกของนาย
นายแสงดี
เสียงดีเนาะก็ทำเทียนอยู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไปเลย
ว่า
กันอ๋อเป็นน้องเคยกะน้องเคยอันนางสังหอมกะ
น้องปุ๋ยน้องปุ๋ย อ๋อ เออนั่นแต่
อ๋อ
อ๋อ
ใครอยู่แก้วเนี่ย
อ๋ออยู่ที่นี่กะ
อ๋ออยู่ประเทศนี้กัน
อยู่วัดอินกันเนาะอ๋อก็ว่า
เดี๋ยวจะมานั่น
อ๋อนี่ดอกนี่นายอะ อ๋อนี่นะคะวิธีการทำเทียน
เนี่ยใช่เจนี่ที่เป็นทางเดียวนั่นเนาะ
อ๋อใส่เทียนนี้ใหญ่ๆเนาะ
ขอถ่ายเนอะพี่แก้ว
ได้เลยเออ
ถ่ายอินไรเนาะ <laughs> ถ่ายอินหนึ่งเลยลืมถาม <laughs> อันนี้ก็เฮ็ดก็เดียวเนาะ
เอออีนายเฮ็
อันนี้เขาตัน
อีนายเฮ็ดน่ะเนาะ
ดปัน
เออนิ้วเขาปั่นน้องเหลือเลย
อ๋ออันอีนายเฮ็ดน่ะอีนายแม่นะคะแม่ทำเอาใส่ข้างล่างนี้เนาะ
เนาะเอาใส่ตั้งใจน่ะ
โอ้ เราไปดูวิธีการหล่อเทียนนะคะ อันเตียนหอมนี่มีกะเฮ็ดหวะ
เฮ็ดอันนี้
เฮ็ดอันนี้กะเฮ็ดสีขาวสีนี้กันเนาะเมียเขาเจ้าเตียนเนาะเนี่ย
อ่า
ซื้อไปเลย
ซื้อไป
เออซื้อสดๆเลย
อันนี้เฮ็ดส่งกัน
เฮ็ดกันสองก้อแก
สองคน
อ๋อ สองก้อกันเนาะ
อ๋อ
อ๋อมันที่เป็นห้วยอ่ะขอตัวในกำเนาะ
อ๋อสองคน
นู่นคือออกให้เรียนเลย
อันนี้ให้เดียวนะสำตัดทางกันเนาะ
ใช่
โอ้ไม่เคยเห็นอ่ะตื่นเต้นมากเลย <laughs> ไส้เทียน
โน่จะส่งให้
ในดูขั้นตอนแรกก่อนนี้ขั้นตอนแรกนี้เอาอะไรได้ใส่เข้าไปเนาะไส้เทียนเนาะ
ใช่ค่ะโอ้อันนี้เปอร์เซ็นต์เลยเนาะเซ็นก็เป็นเยอะเนาะ
ไส้เทียนใส่เข้าไป
จะ ถึงมา
อ๋ออันนี้เด็กขายส่งอะเนาะให้ขายส่งในกาดกันเนาะ
นี่กัดนี่ เดี๋ยวตรงนี้การบริสุทธิ์น้องเราตัวต้องรอส่ง
อ๋อส่งตั้งนอกนะ
เมืองขากเมืองยาง
เมืองขางเมืองยัง
เมืองขากเมืองยางของข้างเมืองจีน
โอ
ถึงที่
้เปิ่
เมืองยอง
แหลม
นมีบล็อกมันกันแน่นอนดูดิ
แต่
โหอัน
ของจริงใหม่มาพอลงมาไม่มีชีพเช่าก่อน
โอ้เชียงใหม่
เออ
เข้ามาตัวยะ
มาเขาหันตันในดินนาขึ้นในเป็นให้อย่างเนี่ยผู้เฮ็ดที่ผมยังพันเนี่ยผู้ตายเนี่ย
อ๋อ
พูดก็ยังพูดทำเป็นรอเอานะ
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นก้อนมันกันนะเนาะ
จ้ะก่อนนั้นมันแล้วนะ
ที่ยัง
อ๋อวู้
ติดขึ้น
ดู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  ไม่เคยเห็นจริงๆนะเนี่ย โอ้ขึ้นมาแบบนี้เนาะ
ไหมอันนี้ได้ต้อนกันหน่อไหมยี่สิบไหมน้อง
ต้องเปลี่ยนเนี่ย
จ้ะก็เซ็งได้เปลี่ยนอ่ะ
ไปได้ตัดหรือนั่นอ๋อเอาออกมาอย่างนี้
อ่า
โอ้ ต้องใจเวลาคือมันแห้งนี่ประมาณหือเนี่ย
15 นาทีอ่ะ
15 นาทีแก
ที่จะบ้งน้ำไปก็
อ๋อ อ๋อ 15 นาทีเองนะคะที่มันได้แล้วก็เอาตัดออกมาแบบนี้
อ๋อ โนนำมาอันที่เป็นตั้งเป็นเนี่ย
เดี๋ยว
เหมือนตั้งนะเนาะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ
ฮะ
อ๋อเดี๋ยวก็ดึงดึง <laughs> โอ้
เนี่ยเหรอ
น่าสนุกอะ <laughs> มากลูกน้องทั้งก้อย
โอ้เอานี่
อัน
ผมก็ถ้าเขาไปเรียกก็
<laughs> ไม่ได้ อันขาดก็มีนะเนาะเอาทั้งท่าทางอ่ะน้ำมันนะ
ขับคนซื้อกันมาแต่เร็ว
อ๋อน้ำมันเหรอ
อ๋อเปิดเอาน้ำมันตาทางกันเนี่ยเนาะ
แต่ไปขับคนซื้อ
จ้ะมันหักคอ
มันติดนะเนาะ
ติดจ้ะ
อ๋อน้ำมันทาอีกนะ
เอาตัวนี้ติดต่อตา
จ้ะ
อืม
ติด
โอ้สุดยอดมากเลยวันนี้โชคดีมากเลยไม่เห็น เขาทำ เฮ็ดตัววันน่ะเนาะ
วันวัดไหนวัด12ก็ยัง
อ๋อ อ๋อ12ก็ยังอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ตั้งแต่วันไหม
เฮ็ดตึงวันเนาะกลางวันมันไม่เดี๋ยวมันไหนอ่ะ
มันงัว
อ๋อ
มันงอมันทางดีนะ
อ๋อเขาทำช่วงเช้าเช้าถึงเที่ยงเองนะคะไม่ได้ทำทั้งวันนะคะเพราะว่ามันแดดมันร้อนนะคะพอร้อนเสร็จไอเนี้ยมันจะละลายนะโอ้ยเขาจะมาหล่อแล้ว
เต็ม
อ๋อยังตัดตัวหนอ
อ๋อ
หล่อวันต่างกันหนอ
ตอนตั้งนู้นหล่อคือเขาพูดเนาะ
หลัวต้องกลางไหม
อ๋อ
กลางสุด
เออมันต้องมีวิธีการหล่อนะทำมาหึงเอาอะ
อันนั้นเป็นแบบใหญ่แบบใหญ่เล็ก
ปี2003แล้วแต่เฮ็ด
โอ้ปี2003
แต่เดี๋ยว2,020
เออ
17 ปีกะ
17 ปีเนาะโอ้
เดี๋ยวกูก็เฮ็ด
เหมือนนั่นเต็มเฮ็ดเหมือนอีโย
มันไหนเดี๋ยวกูก็มันเฮ็ดน้ำเฮ็ดสองสามหลังนั่นเอง
อ๋อก่อยๆเพิ่มนั่นเนาะ อ๋ออ๋อ อ๋อนี่อะไรอ่ะ <laughs> อ๋อเวลาได้ก็จะเอามีดตัดตัดตัด
อ๋อตัดใจ
เออ ต้องเทไว้ก่อนนะสุดยอดมากเลย
โอ้อันนี้ก็
พอละ
<laughs> อันนี้มันไม่เต็ม <laughs> มันไม่เต็ม
เหมือน
<laughs> ยอดเยี่ยมมากนะคะยอดเยี่ยมสุดยอดเลย
โอ้ได้จัดอะไร
ทำ
จ้ะมันเป็นน้ำมัน
อ๋อเป็นน้ำมันนั่น อ๋อแค่นี้สำเกียนนี่ทุ่มหนึ่งอะไรประมาณทุ่มหนึ่งอะเนี่ย
อ๋อถูก
อ๋อ
ใส่ 50 50เหลี่ยม
50 แล้ว
อ๋อ
50แรม
อ๋อ
อ๋อได้2 ทุ่มกันกะ
สองครึ่ง
จ้ะ
2 ทุ่มเนาะบล็อกหนึ่งก็ได้ประมาณสองทุ่มก็คือ2แอบนะคะ
อันนั้นเป็น อันนั้นเป็นแบบใหญ่
น้ำดำใหญ่เนาะ ไป โอ้แบบคล่องมือมากเลยอะ คล่องมือมากเลยต้องแบบใบๆรุดเลยอ่ะ โอ้วันหนึ่งสำเฮ็ดออกมานี่ไรกระหืมต่างว่ากันนี่ หมายถึงว่าครึ่งวันนี้เฮ็ดได้กี่ทูบเอีย
เรานำกัน
น้ำมะ
นำ
โอ้ได้เยอะ
เป็นหัวปากมันน่ะ
อ๋อ
ได้อยู่โอ้เป็นหัวปากเนาะนู่นนู่นโอ้หัวปาก ประมาณร้อยทุบ100แอบไม่ใช่100ห่อ <laughs> ไปเลย
นี่ผมมีสติกเกอร์ติด
ก็มี นั่นไงนี่ไงเวลาอยากได้ก็โทรสั่งนี่เบอร์โทรอยู่นี่
โทรสั่งได้
ใช่เบอร์โทรก็ติดนี่เลย เนาะ อันในจังตุงนี่มีเฮ็ดนั่นวะมีเกกาเฮ็ดนี่
อู้มีเป็นหิมซีเบกะ
สิบเฮ็ดว่าเหมือนนั้นน้องพาก็เฮ็ดเดี๋ยวเฮ็ดลง
ลงผามีสองเตา
เดี๋ยวเฮ็ดนี่
ลุงนั้นหนุ่มในยังแล้ว
เออ
เดี๋ยวก่อนน้องเกียวเขาเฮ็ด
ตรงนั้นหนุ่มปลานั้นจ้ะ
เออ
เออมันหันเฮ็ดเดี๋ยวหันเฮ็ดนี่
อันก็ในขึ้นกึดปลาข้างอ่ะปีหางเกียวเขาอ่ะ
อ๋อ
อันเป็นกาเฮือได้ซีเฮือนั่น
อ๋อ
อ๋อมีได้เจ้าเนาะ
เอาพื้นที่นะพวก
โอ้อันนี้นะคะอันนี้ จะมีวิธีการต้มนะคะต้มเทียนนะ อ๋อใส่เตียนมันก็ออกมานี่เนาะแล้วก็มาใส่นี่เนาะ
เขาเอาตักออกในเขาเพื่อนเอาเฮ็ดเปียกให้มัน
อ๋อ เอามาให้ซั่นก่อนเนี่ย
เอาเฮ็ดเปียกเพื่อนว่าสู้สุมไผ่นั่น
สุ่มไฟกันนะเนาะอ๋อสุดยอดมากเลย
โอ้อันนี้ก็เป็นตอนใส่ข้างมาเนี่ย
ตอนนั้น
อ๋อ
มันกัดกับน้ำไม่ถังน้ำมันเนี่ย
อ๋อ
ผมมีถังน้ำทางกันเนาะ
นี่เป็นถังน้ำดิบนะมันโหลดลงไปอยู่ในถังน้ำดิบยังกัดกันน่ะ
อ๋อผมมีน้ำมันก็นั่นเนาะมันนานนะ
กัดน่ะ
มันนั้นก็เนาะ
ใช่ใช่
แนะนำให้กันตรงนี้
อืม
เยี่ยมมากเลยอ่ะ
มันเป็นแบบใหญ่
อันนี้ใจกลางอะเนาะนี่
นี่ใหญ่
อันนี้ใหญ่อีกหนึ่งเนาะอันนี้น้อยอีกหนึ่ง
นี่ใหญ่นี่น้อย
มีเล็ก
นี่ใหญ่แท่งอันพูดใหญ่สุด
อ๋ออันนี้เด็กไม่ใช่อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นอีก
อันพูดใหญ่สุดอันโหไม่นี่
นี่ อันนี้ใหญ่ทั้ง นี่เหมือนกันกะ
อันนี้น้อยในแท่ง
เหมือนกัน
อันพูดอันโหไม่ใหญ่หรือสุดแล้วน่ะ
อันนี้อ่ะอ๋อมีใหญ่อีกเหรอโอ้มันไหนเฮ็ดเนาะ
อ๋อ โอ้
ยังไง
ยังอ่ะอ๋อมีใหญ่อีก
นี่น่ะ นี่น่ะ
ไหนเนี่ย
อืม
อ๋อมีใหญ่นะเนาะ
อืม
มีใหญ่มีไซส์กลาง มีไซส์เด็กด้วยนะคะ เยี่ยมมากเลย
มีหาหกใส่ยังไง
เอาไส้เนาะ
อ๋อ
เอาใส่
โอ้
ใส่
ดูดิดูดิ
โนอันนี้เป็นไส้ใหญ่นี่
<laughs>
ใส่ใหญ่นี่ไม่อิน
ไส้ใหญ่นะเนาะ
ไส้ใหญ่นี่เป็นนี่
เออ อ่ะ
เขาเรียกกันเลือดไปแก้ว
เฮงอ่ะเขาขายเฮงสองเนาะเนี่ยส่ง
อ๋อ
อ๋อ
เขาเฮง
อ๋อซอยสองเฮงเนาะ
ส่งเฮงเนาะ
แล้วส่งเขาเฮงเขาขายเฮงสองอ่ะ
โอ้ ขายยังสองนี่ก็กำไรมันพอเยอะแน่เนาะ
อ่า
ได้มันนั้น
โอ้
สองปากอ่ะ
เพราะว่าขายน้ำก่อนมาที่ไรน้ำนั่นน่ะเนาะ
มันแค่อย่างมันหัวน้อยหัวที่ไหนแค่ไหนกินเสียชีพอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
อ๋ออันหัวน้อยนี่เนาะ
หอนี่เฮงแกเนาะขายส่งเนาะ
เฮงเขาส่งเฮงเขาขายเฮง
หอน้อยเนาะ
หัวน้อยนี่
อันนี้เขาส่ง4 ปากเขาขาย5 ปาก
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ กำไร
อันสีขาวแล้วเนาะ
ที่ขายเขาส่ง2 บาท 30เขาขาย3 ปากผม
เนี่ย 2,030แกเนาะ
อ๋อ
2 บาท 30
2 บาท 30
โอ้โทร
เขา
อ๋อ
ตีโทรถามแม่เอาเต็นเอาเต็นสุดดีถูกอีนี่
แต่
ขาย3 ปากอยู่
แต่เตียนเฮงเลยเนี่ยออกมาแต่เตียนเฮงอ่ะน่ะ
เออ สุดไปใจเย็นเฮงอะเนาะ
เออแต่เตียนเฮงอ่ะ
เฮง
อ๋อ
นั่นนะไปปลาซิบขายเฮงหนึ่งเนาะ
เออนั่นน่ะอันเนี้ยเรียนนี้อ่ะ
เขาขายเฮง
โอ้กำไรก็ไม่ค่อยเยอะนะ
แต่ว่า
มันกินนะ
อืม
ทำได้มันก็อีนอนไว้
กินน้อยๆแค่เนาะ
มันไว้มันได้นะเป็นน้ำเนี่ย
ใจอ่ะปอคิดว่าเปิ้นได้น้ำใจแน่เนาะเอาไปมาซื้อเปิ้นยายแตกเหมือนกันเลย
ได้ ก่อนนี้กลางขนาดนั้นเรากินนี่เลย
เหมือนก็โหเนี่ยแตกเอาแตกทางนี้เนาะเด็กกำไรมันใส่น้ำแล้วนี่
น้ำไม่กว่ากินดิ้งบ้องกับโง่ย่อ
เออใจนี่ โอ้ โอ้อันนี้เป็นขี้เตียนนะเนี่ย
จ้ะคิดที่มา
เสื้อไซส์มันนี่เนาะ
ที่เต้นมันสีขาวใช่ไหมน่ะ
โอ
สีเหลือ้งนะครับมันใส่สีเลย
สีนี่สีเหลืองนี่ใส่นั่นนั่นเนาะใส่สีเอาเนาะ
เขาใส่สีเลย เต้นขี่หน่อยแรงๆแล้วใส่สีเพิ่มนิดนึง
อ๋อ
หมอบอกเต้นขี่ก็ให้รู้ว่าสั่ง
<laughs> ยอดเยี่ยมมากนะคะ
ถ้าใครที่อยากไล่มาไล่เลย
มาได้เลยค่ะ อยากได้เทียนใช่ไหมหรือว่าที่นี่เขาขายส่งนะ
ขายส่ง
ขายส่งแล้วก็อยากได้ไปขายอะไรเนี่ยก็มาติดต่อมาได้เพราะว่าทางเชียงตุงเขายังใช้เทียนอยู่นะคะ ก็เลยมีการทำเทียน
ติดไทยก็ใส่อยู่นะ
แต่เต้นพระเจ้าเนี่ยเต้นหน่อยเล่นนี่
ใจใจเหมือนนางเปิดเอามือทำมูลทำสร้างนั่นน่ะ ใจอยู่ โอ้สุดยอดมาก ทำทุกอย่างเลยนะคะคุณแม่ก็เป็นคนทำไส้เทียน คุณลูกก็ทำเทียนโอ้สุดยอดมากเลยอะ หลากหลายอาชีพนะคะหลากหลายอาชีพแบบช่วยกันทำเยี่ยมมาก
ใช่แล้วค่ะ
เนี่ยเนาะ
ดีเนาะ
แม่นได้มีขีนจ้อง
มาจากเมืองจีนนะคะเทียน
โอ้ได้มีชื่อจัง
ไม่ใช่ไอหมายถึงว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเปิดทองซะ
เจ ขี้ผึ้ง
ขี้ผึ้งขี้ผึ้งนี่มาจากเมืองจีนนะขี้เตียน
ขี้ผึ้งขี้เตียน ขี้เตียน
ใช่ที่ทางบ้านเราเรียกว่าขี้เตียนเนาะ
ขี้เตียนใช่แล้วค่ะ
น้ำแข็งเหมือนน้ำแข็งเลย
ขี้เตียน โอ้
อุ้ย
เหมือนน้ำแข็งนะเนาะ
ขิงส้ม
จ้ะ
เหมือนขิงโซมอ่ะ เขาซื้อเป็นก้อนๆใส่แบบเป็นถุงเป็นถุงเลยนะ
ขิงส้มเลย ใช่แล้วค่ะ
นี่ไงส่งมาจากประเทศจีนนะคะ โอ้
นี่50 โลอ่ะ
50 โลถุงหนึ่งเนาะ
ส่ง50 โล
ถุงหนึ่ง50 โลนะคะคิดว่าเป็นแท่งน้ำแข็ง <laughs> เยี่ยมมากเลยส่งมาจากเมืองจีนนะ
ใช่แล้วค่ะเอาถ่ายรูปไหม
ไปไปนี่เดี๋ยวทุกคนจะ
ใส่กันน่ะ
นี่นะคะทุกคน
ทำใช่ไหม <laughs> จะทำใช่ไหม
แค่ส่วนนี้ก็
หยิบเอาออก
อ๋อ
มีดที่เขาขีด
มีด ภาษาขืนเรียกว่าอะไรมีด
มีดค่ะอิโต้
มีด
<laughs> มีด
พามิด
ผ่ามีด
<laughs> ที่เชียงตุงเรียกว่าพามิดนะคะถ้าเป็นไทยก็มีดเนาะ
ผ่ามีด ค่ะถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่ก็ผ้าเอาผ้ามาแหละ
พามิด เอาผ้ามา <laughs> เอาผ้ามาเลยกับเอาผ้าติวัด
อันนี้ก้อนอ่ะเอาไปตั้งก้อนอ่ะเอากิมไข่มาอ่ะแม่กิมไข่ไปสร้างเนี่ย
<laughs> กิมไผ่อะ
มันใกล้หูปล่อยแม่กิมไข่ไปสร้างเนี่ยมาถามแม่ดูว่า
อันนี้ โอ้ยมันหักกว่ามีเนี่ยเนาะ
ถ้าก็เอามาใส่กันคืน
อ๋อมาใส่แฮนคืนนั่นน่ะเนาะอันนี้นะคะก็ มีหลายราคาหลายไซส์มากเลยนะคะทุกคนใช้เล็กก็ราคาเล็กใช้ใหญ่ก็ราคาใหญ่นะมันอยู่ที่ขนาดของมันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ราคาใหญ่ ใช่แล้วค่ะ
แล้ว เทียนนี้ทางเชียงตุงเขาจะเรียกว่าเตียนเนาะ
ใช่ค่ะเต้
ที่ไทยเขาเรียกว่าเทียนนะที่เชียงตุงเราจะเรียกว่าเตียน
เตียน
เตียนไขอะไรประมาณนี้นะคะ เทียนใช้นั่นเอง
ฟ้า
บ่อปลาอ๋อเยี่ยมมากเลย
ฟ้าเทียนเป็นสีนะเอามือไทยมา
เป็นสีเป็นสีหนอมะเร็งเนาะ
ให้เป็นน้ำที่นั้นตกเข้าร้านอ่ะตีเก็บนั่นอ่ะ
อ๋อโอเคนะคะเดี๋ยวเราดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะทุกคน วิธีการง่ายๆก็คือใส่น้ำมันลงไปเสร็จแล้วก็เอา ขี้ผึ้งมาใส่เสร็จแล้วก็ดึงให้มันแห้งข้างในนี่มันจะเป็นน้ำนะจะมีน้ำใสนะ
อมน้ำ
อุ้มน้ำมันเนาะ
เขิงนี่ของเราจับถึงได้นะพี่แก้วเขิงเนี่ย
มึงมาดีมันดิ
อ๋อ
มันตะเล่เนาะอ๋อ ส่งมามันตะเล่นะคะโอ้ยพี่เดี๋ยวถามแม่ดูก่อนเดี๋ยวเต็นท์เนาะเนี่ย นี่เราจะไปดู ไปซื้อนะคะไม่ใช่ไปดูไปอุดหนุนพี่เขาหน่อยนึง นี่เลย
โอ้นี่สวยมาก
อันนี้บาวตาลน่ะเนาะ
แล้วตาม
เนี่ย
เฮ็ดไว้มีแล้วเนาะ
มีสติได้ก็ออกวันนี้เฮ็ดไปโอ้เฮ็ดไป 50 40ตึกมัน
โอ้ ขี้ผึ้งนี่เป็นตึกเป็นตึกเนาะ
เหมือนเราคล้ายกันนั่น
ยาติดตึกอะ
เฮ็ด
เนาะ
อ๋อ
พอยกมันสั่งมาก็ยกมันยก
ยกขายแค่นั้นเนาะ
เป็นเพลง
อันนี้เป็นขี้นะ
อ๋อเป็นขี้มาเนาะ
นี่นะ
ขี้
เออ
อันทกแบบ
ใช่นกเนี่ย
อันนี้ใหญ่
นั่นใหญ่ นี่
อันนี้เป็นเส้นแก้ว
อันเล็ก เดี๋ยวเราสั่งเทียนไป ออก
อันนี้หนอนเฮงกันเนาะ
ช่วงออกพรรษานะคะน้องใหม่จะสั่งเทียนที่นี่ไป
เขาอะไรเขานี่อะไรเขา
อะไรเอาอันขาวมีซาวหนึ่ง
ใช้นะ ไปก่อนนะเดี๋ยวไปดู
เศร้าอันนี้
เดี๋ยวให้พี่เขาจัดให้เราก่อนนะคะ
อันนี้อันใหญ่
ไปดูวิธีการติดของที่นี่นะคะ
โอ้
แบบนี้เอง อันนี้เลยติดง่ายสุดติดง่ายสุดแล้วเนาะ
ยังถูกป่ะ นะหาก็ว่าหาเตียนหาเหลี่ยมมาย้อนนั่นแหละปึงคือปึงหัง
ใจเนาะมันจะปึง
เออเจียวเดียวเดินกันเนาะ
ฮะ เจียวแล้วเฮ็ด30ก็อะไรเนี่ยเพราะว่า
ก็หาก็อะไรก็ซาก็ซานะเขาก่อนนะ
เครื่องนี้เฮ็ดได้ก็เดียวกันแล้วเนาะ
อ๋อ อ๋อ
เฮ็ดเรียนเราไงสุดแล้วเนาะ ใช้เทียนลนเอานะ <laughs> สุดยอดมากเลยความคิด
ก็ผมเสริมไม่มันดิ่มซื้อ เสริมไม่มันซื้อ
อ๋อใจเนาะ หาก่ออะไรเฮ็ดหาอันเนี่ย
หาก็ย่อไม่ใช่
เดียวไว้น่ะ
ใครเป็นจัง
เจียวเดียวไว้นั่นน่ะเนาะ
แค่เรียบร้อย
นี่แตบวะโอ้แตบรู้เนาะ
แต่ว่า
อ๋อคิดว่าไม่แตบ <laughs> แตบรู้กันว่า
สตึกวันนะถุงอะไรอ่ะ
เยี่ยมมากเลย
ใส่ถุงอะไรกันเอาถุงไหนใส่ถุงอะไร
เอาใส่ถุงใหญ่
มีตึกหน่อยก็มีตึกถุงหน่อยของ
รอ
ใส่ถุงเดียวเหรอ
ว่าเดี๋ยวเหมือนเจ้าลืมแล้วราคาอันนี้ราคาแน่อันกันก็
ถึงห้า
เฮงฮะ
พอปลาสิบ
ซิม
ซิ
นะ
ซิม
มหนึ่งเฮงฮะ
ใช่ไหม
10อันนะคะประมาณ 1,500 จานนะคะอันนี้เนาะ
นี่ห่อเด็ก
เพลงหนึ่ง
อันนี้ห่อละเหงนะคะห่อที่นี่จะเรียกว่าห่อนะห่อละเหงอันนี้เนาะ
น้ำโค้งเลย
นี่ก็
2 เอง3
ซิมหนึ่ง
2 เอง3
อ๋อ ซิมหนึ่งอ๋อ10อัน2เหง3 2เหง3ก็คือ 2,300 จานนะคะ
300จ้ะ ก็ต้องใครกันนี้
ไม่รู้ คิดไม่ออก <laughs> ไม่รู้คิดไม่ออก
อันเขาเมื่อใคร12 5เป็นไงเงี้ย
เนี่ยอันนี้น้อยเท่านั้นเนาะอ๋อ
อ๋อ
อันนี้น้อยลง
เออนี่ได้ลงนะ
ซิม 2 เหง 5
เนี่ยเขาขาย2เฮงเนี่ยทีนี้เนี่ย
อ๋อ
ที่เขาเนี่ย
อ๋อ
อันเขาขาย2 5เป็นไงเงี้ย
อ๋อโอเค
อ๋ออันนี้ใครต้องเพลงกันเนาะ
เขาขาย2เฮงเดียวเนี่ย ใส่2ถุง
น้องคงวะ
ต้องของ
เต็งเสียงตกกับหือเนี่ย
50ก็7 5 7 5ไว้เป็น4 5แค่นั้นข้าวนั่น
เนี่ยอ๋อ
มันเป็นตุ๊กตี
อ๋อ
5 3เฮง7 เฮง5 7 เฮง5เลย เออ7,500 7,500ก็
7,500 7,500
15,000 15,000ไปกว่า 15,000เลย
15,000 เนาะ อ๋อ15,000ประมาณ 10,500 จานนะคะ
ก็ที่กาได้เพิ่มมาแทงเองไปแล้วมัน
อ๋อ
ขายที่เท่านี้
ใจเนาะ
ที่การนี้จะแพงให้หน่อย
เรามาเอาถึงที่เลยจ้า
อากาศได้ว่า อันนี้ว่าใครยิงสองนะนี่สองห้า
เป็นพี่น้องกัน
ใช่ค่ะ
<laughs> เป็นพี่น้องกันก็ได้ให้ไป 15,000นะ
โอ้
โอ้อันนี้นะคะประมาณ
ซ่อน
ใช่แล้วค่ะ
15,500 จานเอง
โถนะ
อ๋อสอน
ซ่อนถุงครับ
ตอนทางนั้นอ๋อ
เอาให้ถุงมันถุงที่มันแข็งอะมันขีดมันป่องง่าย
อ๋อ
อ๋อ
เออเจอ ผมอันนี้มันแข็งอะเนาะ 1,500 จานทั้งหมดนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ทั้งหมดนี้เลย 1,500 จานประมาณเท่าไหร่เองอะ
มัน500ก็
200 กว่า
200 ไม่ถึงโอ้ไม่ใช่500ไม่ถึง เดี๋ยว
100ก็ได้หาเฮง
ก็15,000จื้อ
เออ
15,000ก็ประมาณ
100กว่าหาเฮง 200 200 ไปก็เออ
300-400 ประมาณ 400 บาท
15,000 100ก็ได้หาเฮงอะ
ก็500ได้23,000อ่ะ
500 23,000
เออ
ต้องเป็น500นั่นน่ะ
ก็500ไม่ถึงอ่ะบอก300
อ๋อ
300
200 200ไป200 300อะ
300 ไปเนาะ
ลอยยังได้ 5,000หรือยังได้5เห็นเด้อ
เออยังได้หาเฮงเนี่ย100อะสิ
ได้นะ
ก็เลยก็ 300 ไปอ่ะ
100 100 ได้ 4,000
300ไป
300ไปอ่ะ ที่เราอยู่ 200ไปตั้งแต่300ไป
เออ 300 ไป
300ไปอะเนาะ
เออ300ไป
เออจ้ะ
เอาก็ลอยหาเองมันจะได้ตัว300กันน่ะ
เออ
ใช่
200กว่า
300 ไป
อ๋อ 300กว่า <laughs> พูดผิด
เอายินดีขอบใจน้ำ
อ๋อยินดีเหมือนกันค่ะ
ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกันมีคิดเอง
จ้ะไปเลย
เว้ยเขาที่เมื่อเนิร์ดแก้ว
ได้เลย
แล้วเขาจะมากลับกัน
ค่ะ เมื่อกัน
เออก็ดีเจ้าไก่เขาก็ตีหมอพวกส้มมีปัญหา
อ๋อไม่ต้องหรอก
อ๋อโอเคค่ะ
ผมมีผมนั้นก็เจียนต้องพนันแท้เจียนให้เขาปันถึงตั้งเลย
อ๋อ
ไปเลย
ไปเลย
เราก็จะกลับกันแล้วนะคะก็
ใช่แล้วค่ะ
ลาทุกคนตรงนี้เลยเนาะ
ค่ะโอ้มีป่าน้อยนั้นแห้ง
<laughs> ป้าหน่อยอะ ไปเลย
ค่ะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปแล้ว
ได้แล้วไล่เทียนกลับบ้านแล้ว
เห็นออกพรรษาแล้ว
เยี่ยมมากเลยไปก็เดี๋ยว เราจะไป
ค่ะ
เดินกัดดงนิดหน่อยนะ
ค่ะ
น้องหนุ่มก็มีช่องของตัวเองนะคะแต่เราก็จะทำด้วยกันแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราก็ มาดู วิธีการทำเทียน แล้วก็จะออกพรรษาแล้วเราก็จะซื้อไปไว้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ซื้อไปไว้ที่บ้านกันนะคะ
ไปกด sub ให้น้องขนมด้วยนะ sub ความ sub นะ
ใช่ใช่ใช่
กดติดตามให้น้องหอมหนุ่มด้วยนะคะ
ก็อย่าลืมเลยใช่ ค่ะฝากซับให้น้องหอมหนุ่มด้วยนะคะน้องจะได้แบบมีกำลังใจหนึ่งซับก็คือหนึ่งกำลังใจเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งแชร์ก็หนึ่งกำลังใจ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> รู้สึกพี่เหนื่อยยังไงไม่รู้ <laughs> เมื่อกี้ขึ้นลอยมานะคะ
<laughs> ขึ้นลอยไหมขึ้นลอยไหม ใช่แล้วค่ะ
เนาะก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ก็ลาทุกคนเลยสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะคลิปพัสดีมากเลยเนาะ
บ๊ายบาย ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ